สวัสดีค่ะ monni channel จ้า มาเก็บเห็ดจ้ะ ดอกไม่ใช่เล็กๆนะคะนี่ ขึ้นใหม่ๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ งามหลาย อันนี้ที่เขาเอาไปขายนี่ราคาดีเลยนะคะเนี่ย เยอะมากเลย เล็กๆทั้งนั้นนะ เต็มหมดนี่ค่ะ มาเก็บด้วยกันได้จ้ะ เสียงปืนเขายิงนกเป็ดนะคะนกเป็ดน้ำนกเป็ด บ้านเราเขาเรียกนกเป็ด ที่นี่เขาเรียกโซลสะ มาจ้ะ เก็บรอบข้างนี้ก่อน นี่เต็มไปหมดเลยเพิ่งขึ้นใหม่ๆเลย ตุมุติมิ เนี่ยค่ะมนเอาใส่ถุง <laughs> ใส่ถุง ตะกร้าเต็ม ใส่ถุง มาจ้ะ ตะกร้าเต็มใส่ถุงมา อู้ไปนู่น เยอะแยะ อยู่ข้างบ้าน ไม่ได้ไปไหนไกล พอดีจะเก็บไปให้เพื่อนนะคะเอาไปให้เพื่อนแล้วยี่สิบโล ก็จะเอาไปให้อีก คนละห้าหกโลได้แล้วอยู่ที่บ้านตากอากาศได้เมื่อวาน แต่วันนี้อีก ไป เอาแค่นี้ก็พอ มันสวยอะค่ะสวยมากเลยมันไม่สกปรก มันเพิ่งขึ้นใหม่ๆมันไม่สกปรก พี่น้อง พี่ๆเพื่อนๆมาดูดิ ตุมุติมิ มันนิ่มนิ่มมันอ่อนอ่อน สะอ่อนหลายไปทั้งวัน มันไม่ค่อยชอบนะแต่ก็อร่อยอร่อยแต่นี่แพงด้วยนะกิโลละแพงด้วยแต่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยชอบ กินได้แต่ว่าให้ชอบไหมไม่ค่ะ สะออนก็เลยเก็บ เก็บไปฝากเพื่อน สะออนหลาย <laughs> เก็บไปฝากเพื่อนสะออนค่ะ มาค่ะ เข้ามาใกล้ๆดีกว่า เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆค่ะ เข้ามาใกล้ๆเลยเนาะ เก็บทางนี้ก่อนดีกว่า อ่ะมาเก็บทางนี้ก่อน มันสะอาดสะอาดกันเลย ดูดิ มันไม่ได้ สกปรกนะคะ เอาไปนี่ก็ฉีกฉีกแล้วก็ใส่ กระทะผัดได้เลยค่ะ สวยงามมากเลย เนี่ย ดอกนี่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะดอก ราคานี่โอ้โหไม่ธรรมดา คนที่เขาเก็บขายนะเขามาเอาแบบนี้เนี่ยโอ้โหสวรรค์บนดินเลยแหละ แต่พอดีมนไม่ได้เก็บขายมนเก็บให้เพื่อน เพื่อนที่ทำงาน เขาซื้อเรากิน เขาเขาซื้อเราผลไม้เราซื้อเห็ดเราบางบางบางทีเขาก็ซื้อเห็ดเรา เราก็เก็บให้มั่ง ซื้อมั่งเก็บให้มั่งอย่างเงี้ยค่ะ ขายมั่งให้มั่ง ทั้งแจกทั้งแถมอะค่ะ มันบ่ได้ขี้หลายเลยค่ะ มันงาม อยากพาก สวยงาม พูดก็ไม่ออก สกปรกไหมไม่ มีแต่อันที่สวยงามๆทั้งนั้น เมื่อก่อนนะหายากยาก ไม่รู้จะไปตรงไหน เราไม่มีแฟนที่ว่ามีป่าเนาะมีป่าอยู่แฟนแฟนคนแรกก็มีป่าแต่ว่า แต่ว่ามันอยู่ไกลไง อันนี้คือ ใกล้ๆ เยอะไหมเยอะค่ะ มากค่ะ แล้วก็ บ่แก่ด้วยค่ะ เบิ่ง โอ้ย สะอ่อนหลายก็ยังว่าก็ยังว่า ไม่มีสกปรก มาจ้ะ เก็บอุ้มเดียวนี่นะยังบ่ทันได้ไปใส่อยู่จ้ะ มานู่น ยังไม่หมดจ้ะ นู่นจ้ะ ไปเก็บฝั่งนู้นอีก ก็จะลามไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ นู่นลามเป็นสายไปค่ะ มัน เป็นสายไป มาจ้ะเก็บทางพี่เฮา สายไปสายไปทางนี้อีก <laughs> หมุนมีดพิษ เก็บก็คือสวยเลยค่ะ ไม่มีว่า เนี่ยจะขั้นจะขึ้นใหม่ตุมุตุมิเยอะแยะ ขาก็ จะขึ้นใหม่ตุมุตุมิเยอะแยะ โอ้ย ได้แต่ดอก เอาเอาก็เอา สะอาดสะอ้าน ดอกนี้ก็ใหม่อยู่แต่ว่าอยู่ใน เอาไหมเอา โอเค เพราะว่ามันยังหนุ่มเกิน หนุ่มฟอ รอเฟียว นี่ค่ะ มาเก็บน้ำกันจ้า สะอ่อนหลาย มันมีแต่ดอกหนุ่มๆ เพิ่งขึ้นขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ นี่ อยู่ข้างถนนนี่ <laughs>